สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
ความคืบหน้า ย้อนคำทำนาย หมอปลายพรายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทย อันตราย ติดคุกปี หกหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ เตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม หกหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับ ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายพายกระซิบเสมอว่าดวงของอดีตนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหมคะ มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับมาในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองหมอปลายพรายกระซิบเปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนระวังโรคระบาดใหม่เกิดภัยพิบัติ เมื่อไม่นานมานี้ทางเพจโหนกระแสได้เผยแพร่คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปายช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหมอปลายได้เผยคำทำนายผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กระบุว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้งเพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือ รอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่า จังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมามากขึ้น และมีข่าวมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็นพวกเขามากในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่โล่งที่กว้าง เพราะมันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็นสินแสชื่อดังผ่าดวงบิ๊กโจ๊กราศีนั่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่สะดุดวิบากกรรม อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยผ่าดวงวิกฤตของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หรือบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า ดวงชะตาขณะนี้ตกเกณฑ์อุปสรรคศัตรูจากผู้ไม่หวังดีอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายให้ร้ายป้ายสียุแย่สร้างความแตกแยกทั้งที่ดวงชะตาตกราศีผู้นำเข้าเกณฑ์ชีวิตต้องเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำให้มีอุปสรรคในช่วงขาขึ้น ต้องได้ดั่งใจที่คาดหวังหากไม่ตกดวงชะตาศัตรูตำแหน่งอยู่แค่เอื้อม ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กยังมีเส้นทางอันยาวไกลแต่ให้มีอุปสรรค เพราะ อนาคตตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสวรรค์อยู่แค่เอื้อม แต่เจอวิบากกรรมกลับคว้าไม่ถึงแต่ดวงชะตามีความเป็นสีกากีชัดเจนและอนาคตต้องเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะดวงชะตาเป็นตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีอนาคตที่ดีด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะด้วยกำลังธาตุที่มีความมั่นคง ยากจะเป็นอื่น สำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ขณะนี้อายุ ห้าสิบสาม ย่าง ห้าสิบสี่ เป็นบุคคลที่ชอบเครียด ชอบคิดอะไรล่วงหน้าบางครั้งเรื่องไม่เกิดก็มักจะคิดล่วงหน้า เป็นบุคคลที่อ่านผู้อื่นได้ออก เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่ และมีดวง ของวันเวลาสมพงษ์กับดวงชะตา หากเดินทางไปเส้นทางวงการสีกากี ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนมีสี่ธาตุในดวงชะตาของยามเกิด มีดวงราชาโชค นั่งเก้าอี้สามขามาเกิด ทำให้มีความมั่นคง ในตำแหน่งหน้าที่และการงาน แต่พอเข้าช่วงปีทุกขลาภ ทุกข์ก็คือมีเรื่องให้ความขัดแย้งเป็นศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาทำลาย ปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งทำให้อุปสรรคนั้นไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง สินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า หลังจากนี้ชีวิตบิ๊กโจ๊กจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะเดือนแห่งศัตรูเมื่อย่างเข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ดี หากไม่ท้อแท้หรือท้อถอย ไม่ต้องห่วงเพราะดวงชะตาไม่หนีสีกากี และมีโอกาสเป็นผู้นำสูงสุดของวงการสีกากีอย่างแน่นอน
ความคืบหน้าเช็คด่วน หมอปลาย ดูดวงเดือนกันยายน ปีนักษัตรไหน ดวงดีสุด ปีไหนต้องระวัง ปีนักษัตรไหนดวงดีสุดนั้น ปีชวด จะมีในเรื่องของความรักทางไกล ค่อนข้างที่จะมั่นคง เจอคนที่ใช้ได้เลย ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักก็จะได้งานที่ดี และมีคนคอยสนับสนุนให้มีการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้น จะนำเงินนำทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วิธีการเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำวันเกิด สวดทั้งหมด สิบสอง จบ แล้วขอพรตามใจที่ต้องการ ปีมะโรง เรื่องของความรักในเดือนนี้จะชัดเจน ใครที่อยากมีครอบครัว ใครที่อยากมีลูกจะมีดังหวัง แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจความรักจะได้ดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล ได้คนช่วยเหลือ มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ได้เงินได้ทองมากขึ้น วิธีการเสริมดวง ไหว้พระศิวะกับพระอินทร์ ดึงดูดโชคลาภความรัก ปีมะแม่ จะมีของใหม่ ของที่ถูกใจเข้ามา สิ่งที่อยากได้มานาน เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว แนะนำให้เลือกซื้อของอย่างมีสติ เพราะอาจจะสร้างหนี้ก้อนโตได้ ต้องระวังตัวเองด้วย ดูเงินในกระเป๋าก่อนตัดสินใจซื้ออะไร ความโชคดีเรื่องของครอบครัว พ่อแม่พี่น้องกลับมารวมตัวกัน และเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น วิธีการเสริมดวง ให้ตักบาตร เอาข้าวใส่บาตรพระ เน้นข้าวสวย เรียงเม็ด และของที่รสชาติไม่เผ็ด กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร จะเสริมในเรื่องของสุขภาพ ปีกุลจะได้เดินทางด้วยของใหม่ จะมีความสุข สมหวัง มั่นคง คนที่มีคู่หรือกำลังคุยกันอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น รู้สึกได้ถึงความรัก ความห่วงใย จากอีกฝ่าย จากการไปเที่ยวด้วยกัน วิธีการเสริมดวง ไหว้พระพิฆเนศ เอาตุ๊กตาที่เป็นหนูไปถวายท่าน พร้อมขนมหวาน แล้วขอพรเรื่องของความรัก การงาน สิ่งที่อยากได้ ส่วนปีนักษัตริย์ไหนต้องระวัง ปีฉลูต้องระวังในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ อาจจะเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้ จำเป็นที่ต้องพาไปทำบุญ สวดมนต์กรวดน้ำ เพื่อให้มีปาฏิหาริย์ ปล่อยปลาดุก เก้า หรือ สิบเก้า ตัว หรือปลาหมอ ห้า หรือ สิบห้า ตัว แล้วกรวดน้ำ เทน้ำลงดิน ส่วนคนที่ไม่มีญาติผู้ใหญ่ให้ระวังตัวเองเรื่องของกระดูกพรุน หรือเรื่องของกรดที่กัดกระเพาะ ปีมะเสงระวังโดนโกงหรือมีคนมายืมเงิน เสียเงินจากคนที่ไว้ใจ ให้หยุดการลงทุนหรือช่วยเหลือคน เพราะจะไม่ได้เงินกลับมาในช่วงเดือนนี้ วิธีการแก้ไข ไหว้พระศิวะ พระแม่กาลี ท่านยม ถัดมาจะเป็นปีวอก ระวังในเรื่องของการขับรถทางไกล อาจจะไม่ได้ขับรถเอง แต่อาจจะเกิดจากคนขับรถหลับใน ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ วิธีแก้ ไหว้ท่านยม สวดคาถา ปะโตเมตัง เก้าจบ ก่อนออกจากบ้าน ขอให้ท่านคุ้มครอง